สุภาพสตรีนี่ไม่มีเลยเหรอครับผม
ครับผม
นะฮะ ประเภทสองก็ได้ฮะ ฮะ สุภาพสตรีนี่ไม่มีมาสร้างความฮือฮาข้างบนนี้เลยอะโอ้โหตัวนี้
โอ้โหโอ้โห
นี่ถ้าเพื่อนไม่มาเยอะนี่มีฮานะเนี่ย
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยแบงค์ร้อยใครหล่น
โอ้ ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ ชื่อดิวเหรอครับโอ้โหครับ ดิวครับ พี่ยกเวทีด้านหน้าให้ดิวเลยครับ ครับผม
โอ้สภาพไม่เมาเลยนะครับ สภาพสดชื่น
ดิว
โอ้
แจ่มใสมากนะครับเหมือนเพิ่งสวดมนต์ไหว้พระออกมาจากวัดเลยครับ
ดิวต้องจัดเต็มนะถ้าไม่เต็มนี่โกรธนะดิว มาขนาดนี้แล้วนะ
อย่าให้เสียชื่อชาวนครสวรรค์นะครับ
อย่าให้เสียชื่อจังหวัดนี้นะ
อย่า เอาต้องแบบผู้หญิงนะครับ
อนาคตนครสวรรค์ฝากอยู่ที่ดิวแล้ววันนี้
เอากวนตีนได้เต็มที่เลยครับเอาเรียกว่าลงไปเสี่ยงตีนข้างล่างได้เต็มที่เลย อ๋ออันตรายอันตรายนะครับ
อ๋ออ๋อครับ
ครับผม
ครับ
น้องเขาไม่ได้ตั้งใจมากวนตีนทุกท่านนะครับเขาขึ้นมาเต้นเฉยๆนะครับ
นะครับ เป็นแค่การแสดงนะครับเป็นแค่การแสดงครับ
ครับผม ขออนุญาตพื้นที่ให้เด็กได้แสดงออก
เดี๋ยวถ้าจะเคลี้ยงอะไรนี่เอาไอ้มันคนเดียวนะครับพวกผมสามอย่ามาเคลี้ยงใส่ผมนะผมไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมัน
นี่เองตัวสตาร์ทนะครับ
นะฮะ
มาเลยครับดีเจ
มอบเวทีนี้ให้คุณดิวนะครับ
ลำยองเป็นอย่างนี้นะครับ
เพียงแค่พบสบตาถูกใจคนที่เคยพบมาอยากเข้าไปคุยเข้าไปทักทาย แต่ของเอง
ที่อยู่เหมือนกัน คุณผู้ชายก็มองด้านข้างตลอดนะครับ
เห็นแล้วแบบจริงๆเธอไม่ได้ แก้วแรกเธอก็ยังดูเข้าที่แก้วที่สองเธอเริ่มชมพอดี ตอนที่เรายืนอยู่ใกล้กัน Oh baby แก้วที่สามบรรยากาศเธอจะมืดมัวแก้วที่สี่หน้าตาเธอเริ่มน่ากลัวเธอไม่
1 2 3 4
เมามากแล้วอย่างนี้ไม่ไหวฉันว่าเธอไปพักก่อนกลับไปนอนหาน้ำร้อนกินสักแก้วหนึ่ง ส่วนตัวฉันกำลังดีก็แค่พอ ตึงๆเป็นเพราะฉันไม่เมาเหล้าแต่เมารัก เธอ อยากจะเจอเธออีกสักที มีสติ อดทางทีเพราะว่าวันนี้เธอดื่มมากไป มองด้านไหนบ้างก็ได้นะครับ เปลี่ยนไปเป็นคนละคนกลายเป็นมือคนจากไม่สดใส
โอ้ชอบจริงเลย
เป็นลำยองไปได้
โอ้โห
เจอตอนไม่เมาคงจะเข้าดี
โอ้โห นี่จากอัลบั้มแรกหมดเลยนะเนี่ย
ตอนไม่เมาคงจะสวยดี ไทยโลกนี้มีแค่เราสองคน บอกให้ อยากบรรยายความรู้สึกที่มีอยู่ข้างในแต่ตอนนี้พูดไปเธอคงไม่เข้าใจ
ทำไมอ่ะ 1 2 3 4
เมามาแล้วอย่างนี้ไม่ไหวเชื่อว่าเธอไปพักก่อน กลับไปนอนหาน้ำร้อนกินสักแก้ว ส่วนตัวฉันกำลังดีก็แค่พอ ดึกดึก เป็นเพราะฉันไม่เมาเหล้าแต่เมารัก
เดี๋ยว ผมรู้สึกว่าคุณดิวเขาอัน
ดนตรีเขาไม่ให้
มันอาจจะไม่เข้า
อาจจะไม่ถึงคุณดิวเท่าไหร่ขอโทษด้วยนะครับพี่ขอโทษด้วยนะฮะ
ดิวพี่ขอโทษ
ขอโทษพี่ขอโทษด้วยนะฮะเดี๋ยวพี่ให้ดี
ขอโทษดิวด้วยนะครับ
เอาอุ๋ยกราบเท้าน้องนิดนึงเนี่ย
หัว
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 โอ้โห
อย่ากระเด้าโชว์ตรงนี้
เอาเป็นว่าพี่ขอไถ่โทษในการเปลี่ยนแนวเพลงให้ดิวแล้วกันนะครับ
พี่ขอโทษ
เมียพี่มีชู้
เชิญ
ชาวบ้านรู้หรือเปล่า อ่านข่าวเศร้ายัง ผู้หญิงอย่างนี้ทำอะไร ชอบเรียกสมัคร
ถ้ามันมี
ไวไฟเส้นนี้ เมียพี่มีชู้
โอ้โหมีขอเสียงด้วย
ให้เขาเลยวันนี้
โอ้ย คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมามันก็ไม่หายคันจริงมันคันอยู่ข้างในคันหูทีไรละคนลุกทุกที อยากสระหัวน้ำหงเอา หูก็เอาสำลีปั่นอย่างดี ปั่นจนแห้งก็ยังคันอยู่ดี จะหลับจะนอนมันจี๊ดจานเดือทีคันหูทุกทีคนลุกคนชัน
ถ้าจบถ้าจบถ้าจบ
ไปเที่ยวกันไหม
โอ้โห
จะไปก็รีบไป
ไปเด้
ไปกับพี่แล้วสบา
โอ้โหเป็นอันรู้กันหัวหน้า
ย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ
โอ้โห
เป็นคนดีจริงๆ
โอ้โห
ถ้ากวนตีนมากๆ ก่อนที่ดิวจะโดนตีนจริงๆนะครับเราขอดูไว้แต่เพียงเท่านี้
นะครับผม
อ้าวขอเสียงให้แดนเซอร์กับน้องดิวหน่อยครับ
สุดยอดดิว
โอ้โห
ยอดสุดยอดมาก
ขอบคุณมากครับ พวกผมขอโทษแทนดิวด้วยแล้วกันนะครับ
นะครับผมก็ต้องขอโทษแทนดิวด้วยนะครับ
อย่าไปทำอะไรน้องนะฮะ อ้าวพอคันหูปุ๊บไปหมดเลยเว้ยเฮ้ย
วัยรุ่น
น้องเขารับไม่ได้จริงๆ
ไอตอนแรกนะเพลง 3-4 เพลงแรกเนี่ยก็บิ๊กดูดิวเต้นอย่างเดียวพอคันหูมาปุ๊บก็หูเห็นขึ้นกันใหญ่เลย
แหม
โอเค
ผมว่าเอาเสื้อให้ดิวไปสัก5 ตัวเลยไหมครับ
นะครับเอาให้ไปเยอะๆ
อะไรนะ
อ๋อขี่สตันนะครับขี่สตันไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมครับ
โอ้โห
อ๋อไอ้บ้า
ขี่สตันเลยอ่ะเราชอบอย่างนี้
อันนี้คือประสบอุบัติเหตุบ่อยใช่ไหมฮะถึงเป็นอย่างนี้ อ๋อเป็นอยู่แล้ว
ล้มล้มล้มทำโดนัท
ยกล้อแล้วหายแล้ว
แล้วเหวี่ยง
อ้าวเอายังไงกันเนี่ยงงเดี๋ยวไป
โอ้โห เปลี่ยนน้องก็เปลี่ยนใจ
นะฮะ
ยังไหวกันอยู่ไหมครับ
แต่ผมไม่ไหวแล้วครับผม ขอถามเพื่อนมั้ง แม่งร้อนมาก อยากฟังเพลงอะไรครับพี่น้อง นะครับยกเว้นดาจิมกับไทเทนะครับยังไม่ได้หัดร้องมาเลยนะครับอย่าขอนะครับ
ครับผมทุยมึงจะหัดด้วยเหรอ
มารีหัวหน้า
โอ้โห
ไม่ได้เอามาครับโทษครับ
มาริวาน่า
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เออ
เขาขอเพลงครับ
ไม่มี
ไม่ใช่ขอของนะครับ
โอ้โห
คุณตำรวจ